เค
ส้มตำครับผม
พ่อค้าพ่อค้า พ่อค้า
ตำ ปูปลาร้า
<laughs> มาลูกค้ามา
เจ๊ก้อยจัดให้ครับวันนี้ บุญรายวันในเต็งหนึ่ง ตำปูปลาร้าครับ
นี่เอานี่ลูก กินนี่ลูกไอ้นั่นของหญิง เอาเปลือกใส่ถุงให้ดีลูก เอามีดออกอ่ะ
งออะไรเนี่ย ไม่ใช่โรงเรียนใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่โรงเรียนนะ
ไม่ใช่ มาเจ้าปูมากินส้มตำกันปูใช่ไหม พี่ฟุกไปเอาจานเอาอะไรมาดับไป กะละมังก็ได้ แล้วก็ช้อนไป น่ากินมากพ่อครัวใหญ่ของเรา โอ้น่ากิน
อันนี้ตายเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอเบาเหรอ
ลูกต่อ
ยอดถิ่น
อ้าวเรียบร้อย
คนโอ้โหน่ากินมากมาค่ะมาค่ะ นี่ด้วยเชฟของเรา
ครับรู้จักเปล่ายอดถิ่นนะ